โอเค สวัสดีครั้งครับกาลาเรนเจอร์ วันนี้ก็ขอเรียกสั้นๆว่าเจมเวทแล้วกันนะ น่าจะเข้าใจง่ายดี นักเวทในตำนานเจมส์ น่าจะชื่อนี้หรือเปล่า Legendary Legend ก็ตำนานใช้กันบ่อยๆนี่เปลี่ยนมาใส่อย่างนี้แล้วครับ คือผมไม่มีชุดลมไง ก็ชุดลมไปดู Channel กองแกง Channel ก็ได้ ก็ เมนก็ ไอ ดี top ๆอะครับ เขามีกันหมดแหละ เราไม่มีไง แล้วเขาไม่ทำเพิ่มเลยครับ คือส่วนที่มันเพิ่มหลบ skill อะที่เป็นตรงกลางเนี่ย ที่เป็นชุดเกราะเนี่ย มันมีอยู่ชิ้นเดียว ไม่ทำเพิ่ม ฉะนั้นใครมีชุดลมนี่แบบกำไรสุดๆเลยครับ ยิ่งตอนนี้กระเป๋าใหม่ก็หลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ชุดลมก็อีกเกือบห้าสิบ ของสีทองก็อาจจะถึงห้าสิบเลย ก็โอ้โหหลบกันเต็มสุดขีดเลย แต่เราไม่มี ก็เลยใส่ลูกแก้วครับ ลูกแก้วตีไกล ก็จะถอยลงมานิดนึง และที่เหลือก็ใส่อย่างอื่นไป ถอยมาหาใคร ถอยมาหาอ่างครับ ระยะ skill นี้บวกลบห้าสิบ ห้าสี่เจ็ดก็เหลือสี่ห้าเจ็ดครับ เก้าสิบ สี่ห้าเจ็ด รวมบวกกันนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นยืน เอ้ย ห้าสี่เจ็ดใช่ไหม เอ้ย เท่าไหร่กันแน่วะ นี่เป็นเกณฑ์ห้าสี่แปด เอางี้ก็ได้สิ ห้าสี่เจ็ด อ้าว ก็ยิงข้างๆกันดิ ใช่ไหม เออ เออ ก็ถูกแล้ว ทีแรกผมคิดว่ามันจะเหลื่อมๆกันไง นี่แต่เป็นระยะปกติก็ไม่ได้ครับ ก็พองี้ก็จะได้รับอมตะจากอ่างชัวร์ๆ เป้าหมายของเราคือที่จริงต้องทำให้ดีกว่านี้แล้วนะตัวอ่างเนี่ย แต่นี้ก็เยอะแล้วครับ ถือว่าออฟเลือดเยอะอยู่ แต่อย่างอื่นยังงั้นๆ แต่ก็มีเท่านี้แหละ <laughs> ส่วนนี้เน้นตีเร็วก็ดีเพิ่มเลือดด้วย ได้ต้าน skill ด้วยตายยากนิดนึง แต่ถ้าอัดมาไม่ถึง อัดต้าน skill มาไม่ไม่ไม่ถึงร้อยก็ไม่ไหวครับ ยังไงโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็บอยู่อยู่ดีสำหรับตัวอ่าง เลือดแปดแสน เลือดเก้าแสนแล้วกัน อืม คือตั้งเป้าอันต่อไปก็คือคาถาต้าน skill ครับ คือใส่มาเทนิสจะต้าน skill เต็มที่เลยสุดขีดเลย ก็น่าจะโดน damage แบบเบาสุดๆ เท่าที่จะเบาได้แล้ว แล้วก็รวมถึงหลบได้ด้วย คือพอมันติดอมตะอย่างต่อเนื่องมีสัก สามสี่ ตัวมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ช่วงเว้นว่างที่จะไม่ติดอมตะน่าจะน้อยลงรวมถึงใส่ไอ้นี่แล้วด้วยตีเร็วขึ้น หวังว่ามันจะตีเร็วขึ้นจริงๆ <laughs> กลัวโดนหลอกเหมือนเดิมอ่ะ อ่า ใส่อันนี้ไป ไดโนเสาร์ปรับมาใส่อันนี้ครับ เพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้นที่จริงต้องใส่อันอื่นที่ดีอยู่นี้นะ อันนี้แค่แปดเองใช่ไหม move speed มันต่ำมาก ก็เป็นอีกอันที่ต้องหาใหม่ครับ แต่ทำไมต้องใส่รองเท้าเพราะถ้าไม่ใส่มันจะเดินช้ากว่าเพื่อนครับ เข้าใจป่ะเหมือนวิ่งแข่งกันอะไดโนเสาร์วิ่งนำใช่ป่ะ ปุ๊บ แล้วตัวหลังๆที่มันวิ่งเร็วกว่า มันจะวิ่งแซงเว้ย และจังหวะที่หลายๆตัวมายืนข้างๆไดโนเสาร์แล้วกำลังจะแซง missile มาลงตุ้ม เหลือแต่ไดโนเสาร์เพื่อนๆหายหมด คือพอติด speed เนี่ยอย่างน้อยไดโนเสาร์ก็โดนก่อน คือวิ่งไปนำหน้ายังไงก็โดนไดโนเสาร์ก่อน เว้นเพื่อนตัวไหนวิ่งเร็วๆก็อาจจะตายตามไปด้วยครับ ก็ต้องประมาณนี้ คือตอนนี้ถ้าเปิดได้แมว ซึ่งไม่เปิด ไม่เปิดดีกว่า อย่าเปิดไม่ใช่เรื่อง <laughs> มันไม่ limited ไง เรา limited ดีกว่า แหม limited มานี่ก็ โอ้โห ได้ทีมันก็ตั้งตัวได้นะ ถ้าได้แมวมามันก็เร่ง speed ให้ทีมด้วย แถมตัวมันเองก็เร็วโคตรๆด้วย เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันในสำหรับเกมแบบโต้กลับอะตั้งรับแบบยื้อๆหน่อย พอได้จังหวะก็พายุพัดแล้วก็วิ่งตามพายุเลย โอ้โห ชุดสองจะเหมือนเดิมก็ต้องใช้รอนอยู่เหมือนเดิม ลบ buff ครับ มันมี buff ก็คือเพิ่ม buff คือสิ่งดีๆอ่ะ เพิ่มสิ่งดีๆให้ buff ฝั่งเราคือเพิ่มพลังดีๆให้ฝั่งเราเพิ่มโจมตีเพิ่มวิ่งเร็วอะไรพวกเนี้ย เพิ่มหลบ skill แต่นี่คือลบ buff คือลบ buff ของฝั่งตรงข้าม buff ดีๆของฝั่งตรงข้ามครับ คือส่วนใหญ่เวลาเขาไปพูดเขามี buff แล้วก็ debuff buff ก็คืออย่างที่บอกไป debuff ก็คือ buff ส่วนที่ไม่ดี ดีนี้รู้สึกว่ามันเท่าเท่ากับตรงข้ามอะเท่ากับไม่อะ buff debuff อ่า ประมาณนี้ ถ้าเกมอื่นๆก็มันเกมนี้ยังไม่มีตัวลบ debuff ของทีมเรานี่แบบเจอ buff ไม่ดีแล้วลบทิ้งให้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะปลาทีมประมาณนี้มะนาวยังก็เท่านี้ครับของยังไม่ครบไล่ทำอยู่ แต่ก็พอได้ปะดู PVP กัน ที่จริงก็จะไม่เห็นผลอะไรมากหรอกนะครับ แต่ก็ดูเพลินๆแล้วกัน ไม่รู้จะเพลินหรือเปล่าว่ามันกระตุก ก็มา diamond แล้วครับ รู้สึกทั้งความมั่นใจแล้วก็อะไรต่างๆครับ ขึ้นขึ้นแชมเปี้ยนหรือเปล่าวะ อ๋อเพิ่งตีเสร็จปุ๊บโดนแล้ว คือพอถึงช่วงที่มันใช่อ่ะ ตำแหน่งที่คนเขาแบบแข่งแข่งกันอะมันก็จะโดนตีเยอะครับ เนี่ยโดนมันเข่งเลย เพิ่งตีเสร็จโดนอีกแล้วเหรอ ระหว่างที่สู้อยู่นี่ก็โดนเหรอเนี่ย <laughs> ใช่ครับช่วงนี้ประมาณว่าบริเวณนี้คนคนเยอะแล้วไง คือเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเราอยู่เหมือนโกกับเพทินัมใช่ป่ะ อาทิตย์นี้มาอยู่ได ไดมอนด์แล้ว อาทิตย์ต่อไปก็น่าจะอยู่บริเวณแชมเปี้ยนกันครับ คือถ้าใครยังไม่เก่งประมาณผมหรือ เพิ่งเริ่มเล่นมันก็อาจจะอยู่ในระดับล่างๆกว่านี้ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆครับ มันก็ขึ้นมาเอง ถ้าแบบฝีมือพอมีอ่ะ ตัวมี ฝีมือมันก็น่าจะพอๆกัน <laughs> แต่ถ้ามีตัวที่ พอๆกันอ่ะ มันน่าถึงตอนนั้นอาจจะยังขึ้นไม่ได้ แต่ก็ สักพักมันก็จะไล่ขึ้นไปเอง ไม่ต้องห่วง ขอให้เล่นต่อเนื่องแล้วกัน แล้วก็ชนะได้บ่อยๆ อ่ะ ดูรีเพย์กัน โถบวกสิบห้า โอ้โห ไม่เป็นไร อ๋อ ตั้งรับชนะ โอ้ ขอบคุณครับ จะบ่นจะด่าเขาอย่างเดียวเลยนะ เอาเกมเครียดๆไหม อ่ะ ดูย้อนหลังแล้วกัน สเต็ปก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตั้งรับให้อยู่ แล้วก็พายุพัดกระตุกแน่ ขออภัย ไม่รู้จะแก้ยังไง เนี่ยถ้าพื้นที่ประมาณนี้ผมจะรำคาญเนี่ย เฮ้ย หลุดมาได้ไงวะ เอาใหม่ เอาใหม่ คือตอนเล่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย ตอนเล่นไม่ มันไม่ได้หลุดอย่างนี้นะ ไม่มีอันไหนที่หลุดมาเลย แล้วรีเพย์ดันหลุดได้ได้ไงวะ เฮ้ย ไม่ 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 ไม่หลุดนะ รีเพย์มันควรจะเป็นบันทึกภาพเก่าดิ อ้าว หลุดจริงว่ะ แล้วทำไมตอนนั้นผมไม่สังเกตอ่ะ โอ้ เออ แปลกว่ะ ไม่หลุดนะครับ ตอนผมเล่นไม่มีตัวมาหลุดอย่างนี้นะ หรือว่าผมไม่สังเกตวะ มันก็ต้องสังเกตดิ ในแนวหน้าหายวูบไปได้ไง แต่สเต็ปสู้ก็ประมาณนี้นะครับ พอมันกดแรกครบแล้วไง ก็เริ่มยื้อแล้ว ผมกดผิดอันหรือเปล่าวะ เออ นี่เราก็สู้ เออ พอเราโดนน้ำแข็งก็ตั้งเลยครับ ไอเทมเราเหนือกว่าหนึ่งอัน และเขาเหลือพายุ อันนี้ก็รอเสี่ยงดวงกัน คือยังไงเราพัดเขากลับไปแล้วเรายิงเขาซ้ำ น่าจะตายเยอะอยู่ เนี่ยพัดไปชัวร์ อ้าวเขาพัดแล้วก่อนว่ะ สเต็ปแปลกๆว่ะ เหมือนไม่ได้เล่นเองเลยอะ เนี่ยน่าจะตายเยอะอยู่แล้วก็แช่ครับ เขาหมดแล้ว จังหวะโต้กลับนี่แหละที่ผมยังเป็นปัญหาอยู่ คือสำหรับคนมีแมวตัวตัวใหม่แมวขี่ช้างอ่ะ ก็ พอจังหวะอย่างเงี้ยกดออกมาเลยครับปุ้มแล้วมันจะเร่ง speed ให้ทีมทันที แล้วก็วูบเดียวครับยกมาทั้งทีม ถึงแน่นอน ถ้าจะเอาแค่เร่ง speed เออมันก็ยื้อไม่ได้มันก็ยืนพอกับราโอใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาแค่เร่ง speed ก็ไม่ต้องก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ต้องก็ได้เนี่ย <laughs> คือไม่ต้องใส่อะไรให้มันดีเวอร์ก็ได้เอาแค่เหมือนมาเอา buff ไปเฉยๆอะ ก็อาจจะใส่ติด skill อะไรพวกนี้แล้วก็ ลดการใช้แร่ลด cooldown อย่างนี้ครับจะได้เรียกใช้แบบเวลาที่ต้องการแล้วมาชัวร์ๆแบบบางทีกดปล่อยไปแล้วปุ๊บ โดนพายุพัดซะงั้นเอองั้นก็ซวยไปพอจะรอเรียกตัวใหม่บางทีก็จังหวะไม่ได้อีก แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถ้ามันเรียกได้เร็วก็มันน่าจะได้จังหวะที่ดีขึ้นปะ รอบต่อไป สิบนาทีแล้ว คือเล่นในนี้ก็รู้สึกหมดพลังไปเยอะแล้วนะ <laughs> คือมันกระตุกด้วยครับทำให้ step การเล่นเราเล่นลำบาก เนี่ยเล่นบนมือถือจะมองได้กว้างกว่าเนี่ยเจอครบเลยอ่ะ เนี่ยผมก็ปล่อยแต่ตัวชนเหมือนเดิมนะ step เดิม กดแร่ปล่อยตัวชนตอนนี้เราต้องดื้อนิดนึงแล้ว คือพยายามปล่อยแต่ตัวชนจริงๆไม่ปล่อยตัวอื่นไปมั่วซั่วครับ คือกดแร่ให้ครบก่อนเนี่ย แล้วที่เหลือจะเอาไงก็เอา แล้วจังหวะปล่อยตัวก็บางทีก็เลือก จังหวะที่ชูมันออก skill ก็ดี อันนี้ซุปเปอร์สู้เลยครับ เหลือ item เท่ากันใช่ไหมแล้วโดน freeze ครับ เราก็รอพายุแหละ missile พร้อมแล้ว โดนก็พัดพอดีเอ้ยก็พัดเราพัดเขานี่หว่า ปุ๊บยิง ก็พัดเราอันเนี้ยจังหวะเนี้ยผมปล่อยไดโนเสาร์ไปไปแล้วไง ก็แช่ลืมไปเรามีแช่ แต่นี้ก็สบายแล้ว อ้าวไหนจะมาดูเจมเจมเวท <laughs> ไม่ได้ดูเลย หาไม่เจอแล้วครับ คือไปอยู่ข้างๆอ่างเนี่ยใช่ป่ะยืนข้างๆกันเนี่ย แล้วจะติดอมตะตลอดแล้วครับ ไม่รู้จะได้รับ นี่มันอ่างคนอื่นนี่หว่า <laughs> ตัวไหนอ่างเราวะ เนี่ยแต่มันซุกอยู่ตรงนั้นน่ะได้เปรียบชัวร์ แล้วเรื่องเสกกับบางทีก็ ยังไม่เข้าใจชัดเจนเหมือนกัน แต่มีเหมือนกันนะเดี๋ยวสังเกตว่าจะดูดช้างมามาได้เหมือนกันช่วงท้ายๆ แมวขี่ช้างช้างโดนแมวขี่ มาแล้วมั้ยจังหวะนี้แหละ ได้ดิ จำได้ว่าได้อยู่ น่ะมาแล้วนี่ไง มีช้างมีไอ้นั่นด้วย แต่ว่า ขาวดำ เหมือนว่าตัวที่ก๊อปมานี้มัน เหมือนว่าอาจจะอยู่ได้แค่ ไม่ไม่ไม่กี่วิครับ ไม่รู้ว่าพลังมันเต็มหรือเปล่าแต่เลือดอาจจะน้อยหรือว่าอยู่ได้แค่ห้าวิเท่านั้น หรือว่าเลือดน้อยโดน skill อะไรก็ตาย อย่างนี้คิดคิดคิดอยู่สองอย่าง ก็ลองไปสังเกตแล้วกันว่าเวลาดูดมาแล้วอะ ดู channel คนอื่นก็ได้ว่าดูดไปแล้วมันตรงนั้นมันอยู่ได้นานสักแค่ไหน คือไม่รู้ว่ามันอาจจะกำหนดแค่ห้าวิหรือ มีเลือดน้อยโดน skill อะไรก็ตายอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เห็นมัน buff เห็นอะไรพวกนี้คือยังมีประโยชน์อยู่ คือก็หวังที่มัน buff แล้วแล้วกันนะ อ่าต่อไป แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับ ในเกมยื้อ คือต้องเข้าใจว่าทั้งสองฝ่ายติดอมตะทั้งคู่ คือถ้าลบอมตะเขาได้ มันก็ได้ได้ได้เปรียบชัวร์ๆดูไปอย่างว่ารอบนี้ อันนี้ ไม่ได้จำเลย คือถ้าไม่เหม่อ step ก็จะประมาณนี้ครับ พอชูติด skill เนี่ย ก็จะเรียกตัวออกมาให้ได้ บางทีก็ผิดเหมือนกัน <laughs> คือถ้าไปยืนไกลไปก็เสียเปรียบครับ ผมอยากให้ ชูกับอ่าง ยืนคู่กัน ผมจะได้ติดอมตะให้ชูไปด้วย เนี่ย bug กระจายเลยหลุดมาได้ไงวะ คือตอนเล่นไม่หลุดอย่างนี้นะครับ งงเลย มันกระตุกไง แล้วก็ยิงซ้ำครับ เรา item เหนือกว่าแล้วเปล่าวะ freeze เลยครับ อ๋อเราก็โดน freeze นี่ป่ะ เนี่ยจังหวะนี้เราเสียเปรียบไง เห็นป่ะ step เป็นเพี้ยน อ่างเพิ่งเกิดทำไมใช้ skill แล้ว เพราะยังไม่ถึงระยะที่อ่างใช้ skill เลย แล้วก็โดนต้อนครับ อันนี้ก็เหมือนจะแพ้ใช่ไหม <laughs> โหโดน skill ฟักทองด้วยขึ้นหัวเลยนะ ผมก็เลยซูเปอร์ไปเลยครับ รู้สึกว่าเขาจะเหลือซูเปอร์เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช้ในช่วงนี้ คือผมต้องใช้แล้วครับ เพราะโดนต้อนแล้วฉลามเนี่ย ผมว่าอันดับหนึ่งเลย สำหรับตัวชนฉลามนี่แหละ เพราะมันหลบแล้วหลบอีกอะ่ะ จะใส่ต้าน skill ด้วยอีกก็ได้ คือหลบก็เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ชุดลมก็หลบได้ นี่ดูดฉลามมาได้นี่ใช่ไหม เนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บตายเลย คือเหมือนมันเลือดน้อยหรืออะไรนี่แหละ คือถ้าอยู่งี้ปกติผมจะแพ้นะ เพราะผมตัวทำ damage มีแค่เสือขาวไงที่แรงๆจริงๆอ่ะ ที่ทั้งแรงทั้งลึกอ่ะมีแต่เสือขาว แต่ตัวที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ ในระยะของอ่างก็เสือขาว แล้วก็ฟักทองเอ้ยฟักทองก็ก็น่าจะได้อยู่ พอถูกบีบเข้ามางานปกติก็ไม่ได้ระยะนี้เนี่ยดูฉลามมาได้เนี่ย แล้วก็กระตุกจนดูไม่รู้เรื่อง แล้วก็เจมเวทครับ ก็เรียบร้อยแหวกกลับไปได้แล้ว ด้วยความ กระตุกแหลกแหลกแหลกเละเทะ <laughs> ผมก็หาทางแก้อยู่นะ คือจะมาเล่นบน R Nox คือ BlueStack มันลงสอง ไอ ไม่ได้ไง แต่ Nox มันจะกี่ ไอ ดี ก็ได้ แยกเป็น Channel หนึ่ง Channel สอง ได้ อ่ะ อันนี้ก็คงจะจบแล้วนะ พอดีกว่า ถามดูไม่รู้เรื่องอ่ะ เนี่ยผมต้องทนเล่นอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันไม่กระตุกขนาดนี้นะ พอกดได้ แต่ ถ้าจะเล็งให้เป๊ะๆอ่ะ มันยากเลย แบบเราบางจังหวะเราเห็นชู เอ้ย ติด skill แล้วปุ๊บ เรา จะกดปล่อยตัว มันกระตุกจังหวะนั้นพอดีครับ ที่เรากดไปไม่ มัน มันไม่ติด จะไปกดย้ำๆบางทีก็ คือถ้าจะกดย้ำไม่กดปั๊ม missile ดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วกัน สรุปมีเจเวทดีไหม ดีครับ ถึงคงไม่ใช่ระดับตัวท็อปอื่นๆแล้วนะ ถ้าระยะนี้ผมว่าไกลเกิน เพราะถ้าปล่อยอ่างมาอ่างจะอยู่ข้างหน้าชูเกินไปอ่ะ จะอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าถอยลงมาอีกสักนิดน่ะ อ่างกับชูจะยืนเท่ากันเนี่ย เรียกมาอะไรเงี้ย เออ ถ้าอย่างเงี้ยยืนเท่าๆกันแล้ว เพราะมันบุกเข้ามาประมาณนี้แล้วใช่ไหมล่ะ แต่นี้ก็จะได้ทั้ง buff หลบ skill ของอ่าง เอ้ย หลบ skill ของชู buff อมตะของอ่าง อ่า ประมาณนี้ครับ แต่อย่าลืมอีกฝ่ายมัน <laughs> ครบเลย ครบทีม โคตรเบื่อเลย <laughs> สู้ไม่ได้ รวมถึงเสือ เสือขาวสองตัวครับ จะทำบ้างก็ได้นะ อันนี้ซูเปอร์เลยครับ โกไม่มีกำลังเหลือแล้ว เหมือนเขาจะใช้ item ไปแล้วใช่ไหม หรือว่าจะไม่ใช้ก็เหอะ เออ ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ใกล้ๆกัน พออย่างนี้เราพัดกลับไป เราจะแช่เขาก็ได้ครับ นี่เราฟรีเลย แต่จังหวะสวนเนี่ย ไดโนเสาร์ต้องไปก่อนไง อันนี้เร่ง speed ได้ก็รอดแล้ว เหมือนปล่อยตัวเร็วไปว่ะ ไดโนเสาร์ก็ไปติดพายุต่อ แต่ไม่เป็นไรครับ เขาไม่เหลือแล้ว เรายิงเกลี้ยงแล้วไง พูดหลายเรื่องนะ จนลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไรต่อ คืองี้ยื้อยื้อไม่อยู่แล้วครับ แต่ก่อนจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่แบบอมตะอยู่หน้าบ้านตัวเองอะจนเราแบบเบื่อเลยอะ แล้วยิ่งเขามีจอมโจรคิดหรือขาวดำเนี่ยเออน่าจะจอมโจรคิดน่าจะโหดกว่า เพราะมันไม่ได้ยืนชิดเลยไง มันยังถอยไปลึกๆหน่อย แต่ขาวดำจะยืนค่อนค่อนค่อนข้างชิดเลย คือจอมโจรคิดส่วนใหญ่ก็ มันก็จะรอดไง แล้วมันก็ตีเก้าเก้าเก้าทะลุกลับมาน่ะ ก็หน้าแหกกันเป็นแถวอะ อ่า พอมีตัวนี้มาลบอมตะก็โอ้โหสบาย ชิลมากเพลิดเพลิน เจาะเข้าแล้วไงไม่งั้น แหลกขนาดเมื่อกี้ ถ้ายื้อกันทั้งสองฝั่งคือคนผู้เล่นยังไงก็แพ้ เพราะบอทมันยังปล่อยมาสเต็ปเดิมไงแต่เรากดแล้วตัวมันไม่ออกอะแล้วเราบางจังหวะเราไม่รู้จะปล่อยตัวไหนดีวะเดี๋ยวกดไปแล้วปุ๊บ แล้วมันไม่ออกให้อะเราก็ต้องย้อนกลับมากดอีกทีนึง มันแหลกขนาดนั้นเลย อ่ะจบสุดท้ายด้วยเงินหายไปไหนนี่ครับ คือพออัพตรงนี้เต็มแล้วอะเงินก็จะเริ่มเหลือครับหลังจากนั้นจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำแต่ก็เวลาเลเวลใกล้ขึ้นเวลาเหลือสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้ขึ้นแล้วสักเก้าสิบห้าก็ได้ ก็ค่อยเริ่มเก็บตังค์สักสิบล้านเนี่ยนะจนเต็มงบนั่นแหละครับ พออัพแต่ละอย่างก็ตีสล้านหนึ่งหนึ่งล้านสองล้าน สามสี่ห้าหก เจ็ดล้าน เอาแค่ตรงนี้นะเจ็ดล้านเลย แล้วก็ไอ้พวกนี้อีก ซึ่งก็ต้องกดเหมือนกัน recharge missile ผมก็ว่าเร็วแล้ว ก็ยังเลือกอยู่ คือเผื่อเงินไว้หน่อยไงทั้งเกียร์ก็อยากได้ <laughs> Tower เอช พี ก็ประมาณนี้แล้วครับ คือก็ยังไม่เน้นเหมือนเดิม คือมาระดับสูงแล้วตีป้อมพี่ว่าไม่ง่ายเลยนะ เลือดป้อมไม่รู้เท่าไหร่ก็ตีไปแล้วกัน รวมถึงเจอ ถ้าต้อนเขาให้ตายหมดไม่ได้ก็ ไม่น่าจะรอด ถ้าบอทสู้มาก็เงิบกันอีก missile ควรก็ควรจะแรงแต่ขนาดนี้ก็ เท่าที่เห็นก็ตายเกลี้ยงนะครับ เหลือแต่ตัวชน อาจจะ fix damage ก็ได้ fix damage ก็ประมาณว่า ยิงไปไม่ติดอะไรทั้งนั้นเข้าเลือดเลยห้าล้านอะไรประมาณเนี้ย ตัวไหนเลือดต่ำกว่าห้าล้านก็ตายไปซะเออประมาณนี้ นี่ก็เป็นแนวคิด ตอนนี้ที่นั่นโหดๆก็กิวเลตครับคือตีไม่ทันเลยเขาตีกันสองสามคนจบ <laughs> ต่อคิวไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะจบดีกว่า กับเจมเวทครับสรุปสุดท้ายน่าจะเป็นรีวิวสุดท้ายละ คือเท่าที่ลองคือแค่แปดดาวก็ คุ้มแล้ว เก่งไหมเก่งแต่ไม่ใช่ตัวหลักครับ เป็นตัวช่วย support ทีม จะทำ damage เยอะๆได้ไหม คือ ตัวมันเองต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับ อย่างผมก็ไปหลบอยู่ข้างๆอ่างไปยืนคู่อ่างเลย ขึ้นไปนั่งบนบนอ่างเลย แล้วก็ ใส่ skill ฝ่ายตรงข้าม คือลบอมตะได้ก็โอ้โหคุ้มแล้วระยะสี่ สี่ร้อยด้วย คุ้มสุดๆแล้ว เออ อะไรอีก skill แรกก็คุ้มแล้วจะทำแค่แปดดาวได้ไหมก็ได้แต่ skill แรกมัน cooldown ประมาณหกวิครับ ก็คือเนี่ย damage มันห้าวิใช่ไหมพอวิที่หกมันก็โจมตีได้อีก ออก skill ได้อีก ลด defense ด้วย การเวทหายเกลี้ยง แล้วมันเป็นสายเวทไง การเวทหายก็ยิงซ้ำเลย โดน damage หนักกว่าเดิมอีก ส่วน skill ultra ก็ห้าสิบเท่าครับ อันนี้ก็เท่าที่สังเกตนะ ยังยังไม่ชัวร์นะ ไปพิสูจน์กันเองแล้วกัน คือถ้ายิงแล้วไม่ตายก็ยังเสกร่างก๊อปมาได้ครับ คือก็ไม่รู้มันต้าน skill กันเยอะไง ยิงไปพันล้านโดนต้าน skill ซะบางทีก็เข้านิดๆอะไรประมาณเนี้ยคงไม่ถึงพันล้านหรอกนะ <laughs> สักห้าสิบล้านแล้วกัน คือบางทียิงไปก็ไม่ตายเงี้ย แต่ถ้ามันหลบ skill นี้นี่ได้ ผมก็ยังสงสัยว่าถ้ามันหลบได้ <laughs> มันยังคิดยังไง ถ้ามันหลบได้ก็ skill แป๊กไปใช่ไหมวืดไปใช่ไหมเออ แล้วรวมถึงเวลามันเล็งเป้าใช่ป่ะ มันโดนทั้งกลุ่มใช่ไหม มันจะมีหลบได้บางตัวหรือเปล่า หรือว่าเล็งไปแค่ตัวเดียว เป้านั้น ถ้าเป้านั้นมันหลบไม่ได้ แล้วมันก็ แล้วตัวยืนใกล้ๆด้วยจะโดนดูดมายกฝูงเลยใช่ไหม เออ คิดอยู่อย่างนั้น หรือว่าแยกคิดเลยว่าทั้งฝูงนั้น เล็งไว้แล้วห้าตัวนั้น ยืนใกล้กัน ดูดปุ๊บ ตัวไหนเก่งหลบได้ก็หลบไป ตัวไหนหลบไม่ได้ก็โดนดูดมา อืม ประมาณนี้ คือ skill มันแรงแล้วก็โหดร้ายครับ ทั้งดูดทั้งก๊อปปี้อะไรเงี้ยนี่แหละ คือห้าห้าสิบเท่าส่วนใหญ่มันก็ตายนะ ไม่งั้นเจาะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้หรอก แต่สู้กับฉลามไงหรือตัวอื่นๆที่มันหลบเก่งๆครับ มันก็ <sighs> เหนื่อย บางทีก็เหมือนจะไร้ค่าเหมือนกัน ขึ้นระดับ top ครับ เดี๋ยวก็เจอเจอเท่านั้นอะไอ้หลบเก่งๆอะจนเบื่อเลยอะ ฉะนั้นเป้าต่อไปที่ควรจะตั้งไว้ก็คือตัวนี้มีไหม มีได้ไหมก็มันไม่ limited นี่ก็ รอ เปิดที่หลังก็ได้ครับ หรืออาจจะมาเป็นตัวฟรีในอีกไม่ช้าก็ได้ ก็ ตั้งเป้าไว้ตัวที่ระยะ เก้าเก้าเก้า ดีกว่า จอมโจรคิดเราก็พลาดไปแล้วขาวเสือกไอ้ขาวดำก็พลาดไปอีก <laughs> ไม่ได้สักตัวเลยว่ะเซ็งตัวเองจริง ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ พยายามเผื่อบี้ไว้อย่างน้อยก็มีเปิดบ้างนะ บอกใครเนี่ยบอกตัวเอง <laughs> คือรอบโคนันมานี่ไม่เหลือเลย โอเคแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดี